สวัสดีครับ สวัสดีชาว kangsanam ทุกท่านนะครับผมจอยขจรยศโชคธนเศรษฐ์วันนี้ผมมาอยู่กับ kangsanam อีกครั้งหนึ่งนะเว็บไซต์ของพวกเราทุกคนนะเว็บไซต์ Entertainer เกี่ยวกับฟุตบอลไทย แล้ววันนี้เทปที่3แล้วนะสำหรับ kangsanam tv เราจะมาสัมภาษณ์นักบอลที่ถูกโหวตมากที่สุดนะตามคำเรียกร้องของชาว kangsanam นั่นก็คือน้าเทิด เทิดศักดิ์ ใจมั่นนะกองกลางของชลบุรี FC และตอนนี้เราอยู่ที่สนามชลบุรีสเตเดียมแล้วและนี่คือช็อปของชลบุรี FC นะอย่างที่เห็นนั้นรายล้อมผมนะครับไปด้วยของที่ขายนะเกี่ยวกับทีมสโมสรชลบุรี FC นะครับส่วนน้าเทิดเนี่ยพวกเราเนี่ยโหวตกันเข้ามาเนี่ยชนะนะครับ ณรงค์ชัยวชิรบาทนะครับแล้วก็มีชนาธิปสงกสินรวมไปถึงอุ้มธีรทรบุญมาทันแล้วก็สมปองสอเหล็บนะแต่เราจะไม่สัมภาษณ์น้าเทิดที่นี่นะเพราะเราจะไปสัมภาษณ์เขาที่สนามซ้อมนะก็คือสพรชลบุรีนะตามผมไปเลยครับ ครับผมและข้างๆของผมนี่ก็คือน้าเทิดนะครับเทิดศักดิ์ ใจมั่นครับสวัสดีครับน้าเทิดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับรู้สึกไงบ้างครับเริ่มต้นเลยรู้สึกไงบ้างกับที่ชาวเว็บไซต์ kangsanam โหวตอยากรู้เรื่องของน้าเทิด
โอ้ดีใจจังเลยนะครับโหวตกันมาเยอะๆเลยนะครับผมรู้สึกยินดีมากก็บางทีผมก็โหวตผมตัวผมเองด้วยครับผม
เป็นคนอย่างนี้นะฮะน้าเทิดเขาบอกว่าน้าเทิดเนี่ยเป็นคนอย่างนี้แหละฮาฮา
ครับผมครับ ครับผม ก็ฮามั่งครับไม่ฮามั่งห้ามด่าผมนะห้ามด่าผมนะด่าผมโกรธ
ตลกอารมณ์ดี
<laughs> ครับผม
ตลกอารมณ์ดีบอกว่าทำอะไรก็ไม่โกรธล้อเล่นกับน้าเทิดไงก็ไม่โกรธจริงปะ
ไม่จริง ก็คนนะครับผมก็เป็นคน มีอารมณ์ครับ
มีอารมณ์
<laughs> เปล่าครับแต่ก็ร่าเริงครับก็เห็นแฟนบอลโหวตมาก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณครับ
เป็นคนร่าเริง
โหวตมาทุกอาทิตย์เลยนะจะตอบทุกอาทิตย์
ครับ
ครับผม
หลายคนเนี่ยที่เขาโหวตมาอยากรู้เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของน้าเทิดเนี่ย มีเรื่อง เบื้องลึกเรื่องหนึ่งน้าเทิดชื่อมันจริงๆไม่ได้ชื่อเล่นนะว่าน้าเทิดไม่ได้เทิดเลยไม่เกี่ยวเลย
อืม อืมอืมอืม
จริงๆชื่อเล่นว่าอะไร
ผมชื่อป๊อปครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเอาดังๆนี่
ป๊อป
อย่าไปเขินดิ
POP ป๊อปครับคือสมัยก่อนเนี่ยผมมาจาก ต่างจังหวัดนะครับก็ชื่อป๊อปพี่น้องก็เรียกป๊อปมาตลอดแต่ว่าพอมาอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
ก็ ชื่อเทิดศักดิ์เพื่อนก็เลยเรียกเทิดเทิดปกติแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจใช่ตั้งแต่เพื่อนเลยก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องเรียกป๊อปหรือเรียกเทิด
อ่า ตั้งแต่เพื่อนเลย อ่า
ก็ชื่อเราเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
ครับผม
แล้วชอบอันไหนมากกว่ากัน
ก็อันไหนก็ได้ครับแต่ชื่อที่พ่อแม่ผมตั้งให้ผมก็ไอ้นั่นอยู่แล้ว happy อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผม
น้าเทิดกับพี่เทิดชอบไหนมากกว่ากัน
อ่า พี่ดีกว่าครับ <laughs> อย่าเรียกน้าเลยนะครับเพราะบางที
มี คนที่แก่ที่สุดที่เคยเรียกน้าเทิดว่าน้าเทิดอะอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณ60-70แล้วผมจะเรียกเขาว่าอะไรดีนะครับช่วยตอบผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมอาจจะเรียกเขาอะไรดีครับอย่างป้ามาอย่างเงี้ยโอ้น้าเทิดน้าเทิดอ๋อเขาเรียกเป็นฉายาครับเข้าใจครับเพราะว่าไม่
เออเข้าใจเข้าใจ
มีปัญหาครับ
ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยเล่นฟุตซอลด้วย
ครับผม
ฟุตซอลกับฟุตบอลต่างไง
โอ้มันต่างกันเยอะครับฟุตซอลนี่คือคิดแล้วมันอะไรตลอดนะครับคิดเร็วทำเร็วแต่ฟุตบอลเนี่ยก็ต้องใช้ความคิดแท็กติกร่วมกับทีมเป็นทีมเวิร์ก11คนนะครับ
ครับ
ครับผม
อืมสนามอะไรก็เล็กกว่า
ใช่ครับ
ลูกบอลเล็กกว่า
ลูกบอลเล็กกว่าแต่ว่าฟุตบอลสนามใหญ่จะใช้ความคิดเยอะใช้พละกำลังเยอะ
ครับแล้ว
ครับผม
อืมครับผมหลายคนเนี่ยนะฟุตบอลหลายคนไปถามมาเนี่ยเขาให้น้าเทิดเนี่ยเป็นไอดอล
อืม
แล้วไอดอลจริงๆของน้าเทิดคือใคร
ผมจริงๆอ่ะผมชอบซีเนดินซีดานครับเพราะว่ารู้สึกว่าการเล่นก็จะคล้ายๆผมนะครับเพราะว่า <laughs> ก็ชอบเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยที่เล่นยูเวนตุสก็ชอบมาตั้งนานแล้วเป็นคนผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ชอบแฟนบอลทุกคนก็น่าจะชอบเขาคือไอดอลของทุกคนเลยครับผม
อืม แค่สไตล์การเล่นครับ
ทั้งสไตล์การเล่นด้วยครับจะถามผมว่าอะไรอีก
ผมไม่ใช่น้าเทิดชงเอง
จริงๆ ครับผมเพราะว่าผมจริงอ่ะผมเมื่อก่อนผมไว้ผมอย่างต๊อตติเดี๋ยวนี้ผมไว้ผมอย่างซีดานครับ
อ๋อ
ครับผม
ตามไอดอลนะ
ครับผมตามไอดอลครับผมตัดผมเห็นไหมครับดูดิเหมือนในซีดานเลย
ตามไอดอล ไอดอลนี่ซีดาน
ครับผม
แล้วสเปคผู้หญิงเป็นประมาณไหน
อ๋อสเปคผู้หญิงเหรอครับ
ไอเรื่องทางบ้านเนี่ยไว้ข้างหลังไว้ข้างหลัง
อ๋อไม่มีครับผมคนโสดครับ
เรา <laughs>
<laughs> คนโสดครับเลยมีแต่มีลูกสองครับไม่รู้มีได้ยังไงครับผมก็สเปคก็เมียผมแหละครับ
นั่นนะ
ก็คือเมียผม
ครับ
ขาวหมวย ครับผม
จบเลยนะ
ครับผมเพราะว่า
ผมไม่ถามต่อแล้ว
ผมก็หล่อๆนิดหน่อยครับผม
โอ้ยพูดอย่างนั้นเธอทีไรขำทุกที
ครับผม
สนิทที่สุดในทีมเลย
ก็ถ้านี่ในชลบุรีก็พี่ภพครับเล่นได้อะไรได้เป็นน้องที่รู้จักกันมานานสมัยเล่นเทโรด้วยแล้วก็เล่นกันด้วยครับผม
ตั้งแต่เทโล ประมาณร่วม
เกือบ10 ปี
10 ปี
ได้ครับ10 ปีรู้จักมาครับผม
เกือบ 10 ปีแล้ว อายุ40แล้วยังรักษาตัวเองไงบ้างสภาพร่างกาย
ก็คือผมก็ พักผ่อนนะครับแล้วกินอาหารแล้วก็คือเราต้องซ้อมทุกวันนะครับถ้าเกิดเราวันใดที่คนที่มีอายุเยอะแล้วเกิดหยุดซ้อมเมื่อไหร่แล้วก็ จะทำให้ร่างกายเรา drop ลงไปเพราะเราไม่สามารถ peak ให้เหมือนว่าแบบนักฟุตบอลวัยรุ่นได้ที่แบบว่ากล้ามเนื้อฟื้นฟูเร็วได้ครับผม
อืม กินอาหาร กินอาหารเป็นประมาณไหนคือ
คือเรา
วิธีการควบคุม
คือน้องๆทุกคนที่คือมองว่าอาหารเนี่ยกินอะไรก็ได้ทุกอย่างขอให้มันอิ่มมันไม่ใช่ถ้าเป็นนักกีฬาเราก็มีอาหารที่สำหรับนักกีฬาอยู่แล้วส้มตำอะไรกินได้เราไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาเพราะพวก
อืม
โปรตีน
ครับ
ก็พวกอะไรพวกเนื้อสัตว์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับพวกผัก คาร์โบไฮเดรตก็พวกข้าวพวกแป้งพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยกินอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ควบคุมอย่างเดียวนะ
ควบคุมด้วยนะครับอย่ากินอะไรตามใจนะครับกินให้เป็นเวลานะครับ
อืม อืม ครับ ต่อสัญญาอีก2 ปีด้วย
ครับผม
ตอนนี้ก็40แล้ว
ครับผม
จะเล่นถึงเท่าไหร่
ก็เปาโลมานินี่เลิกเท่าไหร่ล่ะครับ บอกเห็นเขาบอก47ผมก็เกรงใจผมว่าเอาสัก49แล้วกัน
อ่า
<laughs> ไม่หรอกครับก็เราดูสภาพร่างกายด้วย
ครับ
ก็ต่อปีก็พยายามช่วยน้องๆด้วยในทีมแล้วก็ช่วยโค้ชด้วยว่าปีนี้ก็เป็นผู้ช่วยด้วยก็ดูในทีมด้วยว่า ขาดเหลือตรงไหนครับผม
2 ปีนี่เชื่อว่ายังไหว
ก็ อาจจะเล่นมั่งพักมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วแต่เกม
เขาว่ากันว่าแก่แต่เก๋าจริงปะ
มันจริงใครว่าไม่จริงอย่าบอกว่าไม่จริงนะครับเรื่องจริงเหมือนคนที่ทำงานมานานเขาพวกนี้คือพวกมีประสบการณ์
อ่า อ่าฮะ
นะครับคนมีประสบการณ์จะได้เปรียบคนที่ขึ้นมาทำงานใหม่ๆเพราะว่าเขาจะ มีความคิดมีความรู้อะไรที่มันแบบว่า คิดเร็วกว่าผมว่ามันคิดอะไรที่แบบว่าเร็วกว่าแล้วก็ ผ่านเกมมาเยอะ
อืม
มันจะ ฉลาดกว่าเหมือนการเล่นกีฬาการทำงานก็เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
น้ำมันน้ำมันยังเล่นอยู่เลย
ครับผม
แพร่อยู่แพร่น้ำมัน
ครับผม
จะเอาถึงน้ำมันไหม49
โอ้น้ำมันครับฝากบอกน้ำมันด้วยนะครับ <laughs> ถ้าผมกลัวครับน้ำมัน นะครับกลัวนะเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ก็พี่มันก็
ก็ยังเล่นอยู่เลยยังเล่นอยู่
ครับแกเก่งครับแกรักษาสุขภาพดีถ้าเกิดลองไปคุยกับแกแกเป็นคนที่รักษาสุขภาพดี
อ่า
ครับแล้วแกเป็นคนที่ไม่เที่ยวไม่เตะครับผม
อืมก็
ก็อยากให้น้องๆดู
ครับ
นะครับ
ก็น้ำมันหลายคนเนี่ยไม่รู้จักนะน้ำมันอภิชาติทวีเฉลิมดิษฐ์นะ
ใช่ครับ
อดีตกองหลังทีมชาติไทย
ถูกต้องครับ
ครับตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ที่แพร่
ใช่ครับ
นะแพร่ยูไนเต็ดทีมที่ล้มบางกอกกล๊าส
ครับผม
FC ในโตโยต้าลีกครับ
เห็นไหมครับถูกต้องครับ
นะฮะนะตอนนี้ยังเล่นอยู่เลยอายุ 49 ปีนะครับแก่ที่สุดในระบบลีกตอนนี้
ใช่ครับ ครับผม
ในไทยอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็วกมาเรื่องฟุตบอลหน่อย
ครับ
คือตอนนี้บอลไทยมันโตขึ้นเยอะนะฮะไทยลีก10
ครับผม
ปีที่แล้วที่เคยอยู่กับ BC เทโรกับตอนนี้ ผ่านไปอยู่สิงคโปร์เนี่ย
ครับผม
10 ปีเป็นไงบ้าง
โอ้มันเติบโตเร็วมากสำหรับฟุตบอลไทย นะครับมันไม่น่าเชื่อว่าคนดูคือผมมองตั้งนานแล้ว
ครับ
สมัยก่อนผมมองว่าฟุตบอลไทยมันต้องย้ายไปสู่ ภูมิภาคคือต่างจังหวัดเพราะคนต่างจังหวัดเนี่ยผมมองว่าเขาทำงานเสร็จตอนเย็นเขาต้องมีอะไรทำ
ครับ อืม
รวมกลุ่มกันทีนี้เขาก็มาดูฟุตบอล
ครับ
นะครับทำให้บอลเรามันเติบโตได้นะครับแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยบอลมันเตะเฉพาะในกรุงเทพ คนในกรุงเทพส่วนมากจะไปถามวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าคนทำงานเขาไม่มีเวลาหรอกครับเขาไปเที่ยวไปกินข้าวเขาก็อยู่กรุงเทพรถติดไม่มาดูดีกว่าทำให้คนดูมันน้อยลงแต่ว่าภูมิภาคคนอยากดูรถไม่ติด
ครับ อืม
แล้วเชียร์ทีมบ้านเกิด
อืม อ่า
ครับผม
ใช่ใช่แล้วตอนนี้โตมันก็โตขึ้น
โตเร็วครับโตเร็ว
ทั้งยอดคนดูยอดเงินยอดนู่นยอดนี่ทุกอย่างโต
ใช่ครับทุกอย่างมันโตหมดครับผม
อืม ในฐานะทั้งนักเตะรวมถึงตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ด้วยนะ5นัดแรกตอนนี้พอใจฟอร์มตัวเองพูดถึงฟอร์มตัวเองแล้วก็ฟอร์มสโมสรนะครับ
ครับ ก็พูดถึงฟอร์มสโมสรผมว่ามันยังช่วงแรกเราตะกุกตะกักอยู่ก็คือแบบว่าการ start season ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าเราก็ตามอันดับหนึ่งอย่างเมืองทองเนี่ย7คะแนนแต่คิดว่าฟุตบอลลีกมันอีก30แมตช์นะครับผมขอดูแบบ สักเลกแรกก่อนว่าคะแนนเราจะเป็นยังไงนะครับแล้วส่วนมากถ้าเราคะแนนที่ชี้ได้เราก็สามารถที่จะแซงกลับมาได้ส่วน
อืม อืม
ฟอร์มการเล่นของตัวเองก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ผมต้องพักผ่อนเยอะๆแล้วก็กินเยอะๆเพราะว่าร่างกายนะครับเราก็ไอ้นั่นต้องมาแข่งวิ่งแข่งกับน้องๆนะครับเราก็จะพยายามช่วยให้มากที่สุดครับผม
อืมจังหวะเนี่ยผมดูนะเธอนะ
ครับ
จังหวะ พูดตรงคือ ถามจริงๆเลยว่าจังหวะวิ่งแข่งกับ หมดปะแบบสมมุติถ้าเราสปรินต์สมมุตินัดเมืองทองอะ
ครับ
หมดปะ
ก็
สมมุตินัดเมืองทองแล้วแบบ
มันมีอยู่แล้วครับหมดแต่ว่าเราต้องวิ่งสม่ำเสมอเพราะเราต้องวิ่งกับเด็กนะครับเราต้องช่วย คือเราต้องวิ่งเราจะมามัวรอให้น้องวิ่งไม่ได้เราก็ต้องช่วยน้องวิ่งด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าเราลงไม่เล่น11มันต้องเล่นเป็นทีมฟุตบอลมันคือทีมเวิร์กนะครับน้องวิ่งเท่าไหร่เราก็พยายามวิ่งให้มากเท่านั้น
อืม อืม
แต่ว่าการฟื้นฟูเราอาจจะไม่เร็วเท่าน้องๆนะครับ
อืม
ครับ
ทุกวันนี้วิ่งกี่โล
ก็มันก็ซ้อมปกติเหมือนน้องๆครับเหมือนทุกอย่างนะครับเหมือนทุกอย่าง
เหมือนทุกอย่างน้องๆเลย
แต่ว่าอยู่ที่ว่าร่างกายเราพักฟื้นอาจจะ recovery หมายถึงว่าช้าลงกว่าเดิมนะครับแต่เราก็ต้อง
อ่าฮะ
ให้มันพักเซตไหนที่เราไม่ซ้อมเราก็พักได้
อืม
ครับผม
มีคนแซวว่าพอนาเธอร์ไม่ได้ลงปุ๊บ5-1เลย
ก็ไม่ครับยังไม่น่าผมยิงแฮตทริกอะ ครับผม
<laughs>
ฝากบอกแบงคอกด้วยนะครับ ชนโดนมา6นะฮะโดนชลบุรีแน่
นี่
โดน5ครับ
นัดหน้าคือเจอแบงคอกพร้
ครับผม พร้อมครับ
อมลงโอ้ยอีกนานเนอะอีกหลังสงกรานต์วันที่17
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นะ ปีนี้คาดหวังชลบุรีเป็นไงบ้าง
ก็ผมอยากมีสักถ้วยนะครับคือไทยลีกคือเป้าหมายแรก
ครับ
นะครับส่วนมากก็ FA ก็คือเป้าหมายที่2 เพราะเราต้องการไปเล่น
ครับ
AFC นะครับแต่คิดว่าจะถ้วยไหนก็แล้วแต่เราให้ความสำคัญทุกถ้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะไทยลีกเราจะเน้นทุกแมตช์
อืม
ครับผม
ครับผมแล้วก็มาพูดถึงโค้ชกันบ้างเพิ่งได้
ครับ
C license มา
ครับผม
ใช่ป่ะครับคือเพิ่งได้ C license แล้วก็ได้รับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชด้วย มีการทำงานเราเริ่มทำงาน ยังไงบ้างแล้วกับบทบาทใหม่ในชีวิตเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังครับเพราะว่าส่วนมากผมแบ่งเวลาให้กับการซ้อมอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจับอะไรที่มันสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันคือเราต้องตอนนี้ผมก็คือ
อืม
target ก็คือฟุตบอลก่อนนะครับแล้วก็
อืม
ต่อไปก็อาจจะเป็น เรียนรู้โค้ชศึกษาไว้
อืม
ในสมองในความจำ
ครับ
ว่าศึกษาคนศึกษาอะไรหลายอย่างนะครับแต่ตอนนี้คือเป้าหมายผมเป็นนักฟุตบอลของทีมก็คือซ้อมฟุตบอลก่อน
อืม
ครับผมเราไม่อยากทำอะไรที่มันรวมๆกันทีเดียวมันอาจจะไม่ได้ดีเราก็ทำอะไรที่มันให้มันเต็มที่ไปเลยอย่างเดียว
อืม แล้วก็อื่นๆเรียนรู้ไป แต่ ครับ อืมแต่อนาคตนี่โค้ชแน่หรือเปล่า
ครับผม ก็มันมาทางนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นนักฟุตบอลนะครับ เป็นนักฟุตบอลจะไปจบ ไปทำธุรกิจก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าไปทำบัญชีอะไรมันไม่เหมาะ
อืม
ทำอะไรที่เรารักดีกว่านะครับมันจะอยู่นาน
โค้ช
นะครับ เหมือนเราเล่นฟุตบอลเราอยู่เล่นฟุตบอลนานเราก็รักกับมันเราก็อยู่มันนาน เหมือนคนที่ทำงานนะครับ ถ้าเรารักกับการทำงาน
ครับ
มันก็อยู่ได้นาน ถ้าเราไม่รักเราอยู่ไม่นาน
แล้ว ครับ
ครับ
แล้วโค้ชเฮงนี่สอนอะไร
คือเขาสอนให้คิดนะครับ คือพี่เฮงเนี่ยเขาสอนให้คิด คือรู้จักแกมานานนะครับเขาก็เป็นคนอะไรที่
อืม
คิด
ครับ
แตกต่าง คิดอะไรที่แบบว่า แตกต่างคนอื่น คนอื่นจะไม่เข้าใจแก แต่แกไม่มีอะไรแกเบื้องหลังแกมีฟุตบอลจริงๆ คือแกมุมมองแกอยากสอนฟุตบอล คนตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี 5ไปสอนเด็ก academy ตอนเย็นมาสอนชุดใหญ่ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ที่ต้องตื่นทุกวันไปสอนทุกวัน
ใช่ใช่
คือต้องมีความอดทน
ครับ
ต้องรัก
ครับ
แต่แกก็รักจริงๆ เพราะแกอยู่กับฟุตบอลมานานมาก
อืม
ครับผม
ครับผมเข้ามาครับผมแล้วเข้ามาพูดถึงเว็บไซต์ข้างสนามของพวกเราบ้างนะเป็นเว็บไซต์เกมนะซึ่งนัทเทอร์อาจจะยังไม่รู้จักก็คืออ้างอิงคะแนนนะฮะให้เราจัดทีม11คนและอ้างอิงแต่ละคนเนี่ยที่เราจัดทีมสมมุติผมจัดนัทเทิดไปนัทเทิดยิงก็ได้คะแนน
อืมอืม อืม ครับ ครับผม
อะไรประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้นัทเทิดเคยเล่นเกมไหม
ก็เล่นครับ เล่นเป่ายางครับ แล้วก็เป่ายางดีดลูกแก้วครับ แล้วก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจ้ำจี้อะครับมะเขือเปราะอะไรเงี้ยสมัยเด็กๆนะครับ
จำที่
ก็เล่นอย่างนี้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเล่นครับ นอนเดียวครับ ลูกอาจจะเล่นครับ
เกมคอมหน้าที่ลูกไป
ก็เล่นบ้างนะครับ เล่นคอมเล่น พวกอะไรอะส่งอีเมลอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ
Facebook เล่นไหม
ก็เล่นครับ ส่วนมากรับแต่ผู้หญิงนะครับ
แอบมีกิ๊ก
ครับ
ไหม
อ๋อไม่มีครับส่งใน message อย่างเดียวเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าผู้หญิงส่งมาก็ได้นะครับ ผมรับหมด
นะก็มาถึงเกมกันบ้างนะครับตอนนี้นะเทิดเนี่ย ใน ราคาในเกมเนี่ยถ้าผมจะซื้อนะเทิดไปเล่นเป็นทีมผมเนี่ย 11 ล้าน
ครับ โอ้โห
เป็นไงแพงไหมถูกไหม
ทำไมมันถูกไปครับสำหรับผมมันต้องสัก500
ถูกไหม
ล้านครับไม่เหมือนเมสซี่เลย จะไปซื้อผม11 ล้านนี่ครับ ดูฝีเท้าผมสิครับ จะไม่ใช่ไปซื้อ11 ล้านมันถูกไป <laughs> ว่า
ถูกไปถ้าเทียบกับคนอื่นเป็นไงดัชกร9ล้าน3
โอ้ยแต่ก็เขาเหมือนเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ดัชกร29 30นะ
อ๋อผมนึกว่าเขารุ่นเดียวกับผมอ๋อฝากบอกด้วย <laughs> ผมนึกว่ารุ่นเดียวกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ11 ล้าน
พี่โม นี่12 ล้าน
โอ้ได้เขาส่งเองเหรอครับ
<laughs>
เออวันหลังผมส่งเองก็ได้
แพงกว่านะเทิดอีก
เอองั้นผมส่งเองดีกว่าวันหลังผมส่งแล้ว50 ล้าน <laughs> เปล่าแล้วครับก็ส่งมาเลยครับเขียนผมไปเยอะครับ
ครับ จากฟอร์ม5นัดเนี่ยก็ถือว่านาเทิดเนี่ยทำผลงานได้ดีพอสมควรนะเพราะส่งให้เพื่อนยิงไป2ลูก
ครับผม ครับ
ถ้านับแต่คะแนนเนี่ยตอนนี้เป็นรองแค่เตียโก้คนเดียว
ครับ
คะแนนในเกมนะ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อก็แล้วแต่มุมมองครับสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วก็คิดว่าชื่นชอบเรานะครับเราก็โหวตให้เราหรือว่าโหวตให้ใครก็แล้วแต่มันก็เป็น
เลือกนาเทิด
สิ่งที่นักฟุตบอลที่เข้าไปดูแล้วชื่นชอบนะครับก็อยากให้ทุกคนเล่นนะเพื่อความสนุกนะครับ อย่าเล่นเพื่อการพนัน <laughs> เล่นเพื่อความสนุกกันครับผม
<laughs> คิดว่าใครถูกเลือกมากที่สุดในชลบุรี อย่าดูคำตอบ
ตอนนี้ผมว่าเทียโก้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ชลทิศ
อ๋อเหรอครับ
อาจจะเป็นกองหลังไงโหด
อ๋อคนชอบเตะขาคนอะไรเงี้ยเหรอครับ ชอบคนอ๋อผมรู้เดี๋ยวผมได้ไปเตะขาคนบ้าง
คิดว่าแล้วคิดว่าในทีมเนี่ยนักเตะชลบุรีคนไหนที่น้าเทิดว่าน่าจับตามองที่สุดจะฟอร์มดีดูจากการซ้อมดูจากอะไร
หมายถึงทั้งซีซั่น
ทั้งซีซั่น
เออ
จะยิงเยอะจะจ่ายเยอะห้ามตอบตัวเอง
อ๋อ ไม่ตอบตัวเองครับ ผมว่าป๊อปใจมั่นครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็มีหลายคนนะครับเพราะว่า
ครับ
เทียโก้ดีพี่ภพก็โอเคครับเพราะว่าดูที่ว่าจะรักษาฟอร์มได้ขนาดไหนแล้วก็กุชิดะก็โอเค แต่ว่า ผมขอดู ความสม่ำเสมอก็แจ็คกี้ก็ถือว่าโอเคนะครับที่ว่า ไอ้นั่นครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้น้าเทิดนะจัดตัว 11 ตัวเล่นๆดูตอนนี้ในเว็บไซต์ข้างสนามเนี่ยเราไปสัมภาษณ์นักบอลมาแล้ว2คนอภิภูจักไหม
ครับผม
อภิภูสุนทรมนาเวศ
ครับรู้จักครับ
แล้วก็ไอเอ๊ะชาคิดบัวทอง
ครับผม
ครับเดี๋ยวให้น้าเทิดจัดบ้าง
ครับครับ
จัดเพื่อแข่งกันระหว่างนักบอลแต่ละทีม
ได้ครับ
ครับ
ได้ทุกลีกเหรอครับ
ไม่ใช่ทุกลีกแค่ลีกไทยอีกลีกเดียว
ไทยลีกเหรอครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกเท่านั้น
อ๋อดิวิชั่น2ไม่ได้
ไม่ได้
โอเคครับ
อย่าเลือกจะเลือกน้ำมันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมจะเลือกสุรศักดิ์ใจมั่นครับ
<laughs> ใครอ่ะ
พี่ชายผมครับโค้ชอัสสัมชัญธนบุรีครับ
อ๋อ เขาเรียกว่า ธุรกิจในครอบครัว
เอาครับมันก็มีมั่งนะครับอย่าลืมโหวตให้พี่ชายผมเชียร์พี่ชายผมด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูนะว่าทีมของน้าเทิดเนี่ยมีใครบ้างครับผม
โอเคครับ ไม่ได้มาริโอดีกว่าปีกซ้ายมาริโอ
ได้นะครับ
เอาเหรอเอาก็นี่ยังไม่เกินอ่ะ
เดี๋ยวก็มี
ไม่ได้ห้ามเลือกตัวเองนะเกียรติบ้า สุน่าไม่ต้องให้บอกนะเทิดศักดิ์พิภพเทิดศักดิ์กัปตัน เลือกตัวเองไงมันยัง ถ้าเกิดพี่จัดแล้วพี่ได้แชมป์อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ถ้าพี่จัดแล้วอย่างเงี้ยเลยแล้วอยู่ดีคะแนนพี่ขึ้นเลยแล้วได้แชมป์มาทำไง
เอารางวัลมาให้ครับชนะได้
เอาทองมาให้
เฮ้ยจริงว่าพูดเองนะ พูดแล้วนะ
แล้วก็ 11 ตัวผู้เล่นนะฮะที่น้าเทิด เทิดศักดิ์ใจมั่นนะฮะ popular ของเราวันนี้ที่ชลบุรีนี่ เลือกนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแฟนบอลชลบุรีนะเราจะมีแฟนคลับลีกนะของชลบุรี FC นะซึ่งจะแข่งขันกันเองระหว่างแฟนคลับของชลบุรีผู้ชนะเนี่ยจะได้รางวัลเป็นเสื้อสโมสรชลบุรี FC นะเสื้อเหย้าปี 2013 นะครับพร้อมลายเซ็นของนักเตะทุกคนด้วยซึ่งรวมถึงลายเซ็นของน้าเทิดด้วย
ครับผม
นะครับมือไม่หนักนะ
ก็ไม่หนักครับเซ็นได้ทุกอย่างครับ
เซ็นได้เซ็นได้ เซ็นได้นะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณสโมสรชลบุรี FC มาในณที่นี้ด้วยนะสำหรับเสื้อสวยๆนะเสื้อไนกี้สวยๆพร้อมลายเซ็นของนักเตะนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทีมของน้าเทิดกันนะว่าแต่ละตำแหน่งมีใครบ้าง
ครับผม ครับ
เริ่มจากพี่ตีครับ goalkeeper
ครับ
ทำไมเลือกพี่ตีครับ
เพราะว่าตีเป็นคนที่มีประสบการณ์ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยทีมชลบุรีไม่ให้เสียประตูได้
ครับ
ครับผม
แบ็กซ้ายแน่นอนหนึ่งเดียวคนนี้
ก็ ธีราทรครับก็เป็นเด็ก ที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆก็คิดว่าเป็นเด็กที่พัฒนาการเร็วนะครับเล่นฟุตบอลสมัยใหม่
ครับ
ครับผมเคลื่อนที่เร็วครับผม
แบ็กซ้ายนะไปที่แบ็กขวาทีมเดียวกันนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของน้าเทิดนะสุรีสุขะ
ก็ ซูรี่เขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลฉลาดอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เล่นทั้งเกมรุกเกมรับได้ดีครับผม
ครับ กองหลัง2คนนะ กองหลังคนหนึ่งก็ยังเป็นบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะออสมา อิบานเยส
ก็คือออสมาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นลีกที่สเปนมาแล้วก็ตั้งแต่พี่ดูมาก็ช่วยให้
ครับ
บุรีรัมย์ทำผลงานได้ดีด้วย
ครับ กองหลังคนหนึ่งนะพี่ใหม่ภานุพงษ์วงศาเมืองทอง
ก็ ก็เมืองทองก็ใหม่ก็ทำผลงานได้ดีถ้าเกิดไม่เกิดการบาดเจ็บใหม่จะช่วยทีมได้เยอะแล้วก็เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับแล้วก็ต่อสู้ตลอดเวลา
ครับ ครับ มากันที่กองกลางนะฮะในระบบ 4-4-2 กองกลางอีก4คนนะครับ เอาคนหนึ่งเว้นไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ปีขวาเอกพันธ์นินเสน
ก็เชอรี่ถ้าเขาเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือปีกขวาเขาจะงัดศักยภาพตัวเองขึ้นมาได้เยอะเลยจะช่วยทีมบางกอกกล๊าสได้ดี
ครับ
ครับผม
กองกลางอีกคนหนึ่งนะเพิ่ง ยังอยู่เลยมั้งนั่นน่ะคาซุโตะคูชิดะ
ครับก็คือกูชิดะเป็นคนที่เล่นฟุตบอลง่ายแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็อ่านเกมอ่านจังหวะเปลี่ยนทางฟุตบอลได้ดีด้วยครับ
ครับ ครับ แล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับดัสกรทองเหลารุ่นน้องเลย
ก็ ครับผมก็เป็นคนที่มีเทคนิคที่ดีแล้วก็มีเป็นคนอ่านจังหวะเกมฟุตบอลได้ดีแล้วก็สามารถยิงประตูได้ดีด้วยก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ครับ
ครับ ครับ กองกลางอีกคนหนึ่ง ป๊อปใจมั่น
ไม่ต้องบอก ครับผมไม่ต้องบอกครับคุณภาพครับ
กัปตันทีมด้วย
กัปตันทีมครับผมแชมป์แน่นอนปีนี้ ครับผม
<laughs> กองหน้า2คนนะฮะทาตีศรีหา
ก็ทาตีก็เป็นผู้เล่นที่เล่นลูกหัวได้ดีแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีกับทหารบกในทุกๆปีที่ผ่านมา
ยิงไปแล้ว3ประตูด้วย
ครับผม
อีกคนหนึ่งนะคนสุดท้ายในระบบ 4-4-2 กองหน้าอีกคนหนึ่งนะครับใช้โควต้าชลบุรีครบ4คนเลยพี่ภพอ่อนโม
ครับจริงๆก็ไม่อยากเลือกครับพอดีเขานั่งอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ผมไม่เลือกก็ไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่เลือกก็คงมีงอนผมอ่ะ <laughs> ก็ต้องเลือกไปอย่างนั้นแหละครับถือว่าค่าตัวเขาจะไม่สมกับค่าตัวก็ไม่เป็นไร
ครับ
เลือกไปดูดิว่าลูกยิง2หลาเขามีโจ้5หลาแล้วเดี๋ยวเจอพี่ภพ2หลาครับ
ครับ อยู่ไหนโอ้นั่งอยู่นั่นเลยนั่งยิ้ม
<laughs> ครับผมชอบครับเดี๋ยวเขากลับไปยิ้มครับ
<laughs> 98.8 ล้านนะสำหรับมูลค่าของทีมของน้าเทิดนะฮะเหลือเงินอยู่เพียงแค่ 1.2 ล้านเท่านั้นก็ถือว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่านะฮะประหยัด
ครับผม
นะฮะเป็นคนประหยัดนะครับ
ไม่ประหยัดแล้วถ้าผมมีอีกผมก็จะซื้ออีก ผมก็เหมือนบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเมืองไทยครับจะซื้อครับ
ครับ
ทีมจะประสบความสำเร็จได้ต้องซื้อครับ
ครับผมและนี่ก็เป็น 11 คนนะครับของน้าเทิดนะฮะแล้วก็ฝากบอกนะแฟนคลับของชลบุรีอย่าลืมนะครับเข้าไปเล่นกันได้นะผู้ชนะจะได้รางวัลมีลายเซ็นของน้าเทิดแน่นอนนะครับเสื้อชลบุรี FC ปี 2013แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะพูดถึงแฟนบอลชลบุรีกันหน่อยก่อนจะสงกรานต์แล้วพูดถึงทุกคนเลยแล้วกันก่อนสงกรานต์แล้วน้าเทิดมีอะไรจะอวยพรไหม
ครับผม ครับก็ก่อนสงกรานต์นี้ไงก็เที่ยวกันให้สนุกอย่าเมาเยอะนะครับเพราะว่าผมว่าขับรถสงกรานต์เนี่ยนั่งรถกระบะอะไรเนี่ยต้องระวังให้เยอะนะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมาไม่คุ้มกันนะครับแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ให้สนุกกลับมาทำงานแล้วก็มาเชียร์ฟุตบอลกันอีก
ครับ ครับ
มาเริ่มกันใหม่เหมือนหลังปีใหม่เราเริ่มกันใหม่หลังปีใหม่ไทยเรามาเชียร์ฟุตบอลกันใหม่
ครับ
มาสนุกกันใหม่ครับผม
ครับผมและนี่ก็คือน้าเทิดนะเทิดศักดิ์ ใจมั่นนะยังใจดียังสนุกสนานเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
นะแล้วก็ติดตามผลงานของน้าเทิดได้นะวันที่ 17 ไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดนะสำหรับแฟนๆชลบุรี
ครับ
FC
ครับผมก็ขอให้ไป เยือนกันเยอะครับไปดูฟุตบอลกันให้สนุกครับผม
ครับ ครับผมครับผมแล้ววันนี้นะครับผมขจรยศโชธนเสนนะจอนแล้วก็ทีมงานข้างสนามนะครับต้องขอขอบคุณน้าเทิดด้วยนะแล้วก็ชลบุรี
ครับผม ครับผม
FC ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็มาเจอนะฮะ
ครับผมครับ
พี่ภพอ่อนโม้นะฮะนั่งอยู่ข้างๆสนามนะหลังจากสัมภาษณ์น้าเทิดเสร็จนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้น้าเทิดก็เผาพี่โม้ไปเยอะมากเลย
ครับแต่ผมเผาเขาได้ดีกว่าครับผม
เผาคืนบ้าง เป็นไงคนนี้
เขาจะไหม้หมดเลยครับถ้าผมเผา
<laughs>
<laughs> เขาจะ
เป็นไงคนนี้
ก็
กุนซือเมื่อกี้เห็นเขาจัดทีม
คุณซื้อเมื่อกี้ระดับ มันสมองเลยครับครับผม
สมองเป็นไง
แต่สมองใส <laughs> ไร้เส้นผม ครับก็เขาจัดตัวได้ดีมากครับผมที่มีผมอยู่ชนะแน่นอนครับมีผม
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นี่อะไรครับ
ครับ
ตี
เท้าไก่เท้าไก่
นไก่
<laughs> อร่อยดีครับ
ก็บอกครับนักบอลห้ามกินของทอดไหมครับ
ครับก็มันเป็นของชอบอะครับ <laughs> ของทอดห้ามกินแต่ของชอบกินได้ครับ
กินได้
ครับผม
โอเคครับนี่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่โมนะมีอะไรฝากถึงแฟนบอลก่อนสงกรานต์ไหมอวยพรหน่อย
ครับผม ครับผม ก็ อย่าลืมไปกราบเท้าพ่อแม่แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยครับผม
ครับ
ครับเป็นประเพณีไทยของเรา
ครับ
แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยครับ
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ครับผม โอเคครับ
นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่ภพอ่อนโมนะพี่โมนะครับอีกคนหนึ่งที่ใจดีกับน้องๆเสมอนะสวัสดีครับพี่โมครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ของเทิดศักดิ์ ใจมั่นนะครับคนที่ถูกโหวตให้มาสัมภาษณ์มากที่สุดก็น่าจะสมใจอยากแฟนๆของน้าเทิดนะรวมถึงแฟนๆของชลบุรี FC แล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนของชลบุรี FC นะสามารถติดตามผลงานของน้าเทิดนะไม่รู้ว่าแกคุยโม้ไว้นี่จะทำผลงานได้อย่างที่คุยโม้ไว้หรือเปล่านะครับในเกมที่ไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดนะอย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์นะครับเกมไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดในวันที่ 17 นะครับเมษายนหลังจากสงกรานต์นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทีมงานข้างสนามรวมถึงผมนะครับจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์นะครับต้องขอกล่าวคำลาด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ